กิ้วกิ้วกาบกาบมาแล้วจ้า สวัสดีครับเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนชัยพัฒน์ครัวยกวันนี้เราจะมารีวิว อาหาร แกงใต้นะ นั่นก็คือ แกงปลาดุกใบยี่หร่านี่นะ เป็นอาหาร รสเด็ดนะฮะ ของชาวปักใต้นะฮะนี่นะฮะ อร่อยๆฮะ เดี๋ยวส่วนประกอบต่างๆจะเขียนไว้ใต้คลิปนะเพื่อนๆเข้าไปชมและทำรับประทานได้เลยนะ รับรอง ทีเด็ดเลยนะฮะนี่นะฮะ แกงปลาดุกใบยี่หร่านะฮะนี่นะฮะ อาหารของชาวปักใต้นะฮะ เราต้องใช้พริกแกงใต้นะฮะ ในการทำนะฮะ รสแซ่บๆนะฮะนี่นะฮะ รสแซ่บอีดีนะฮะ ปลาดุกนี่ นี่นะฮะ นี่นะฮะ นี่ปลาดุกนะฮะ อร่อยอร่อยนะฮะ นี่นะฮะ เดี๋ยวขอชิมน้ำนิดหนึ่ง อร่อยฮะ แกงปลาดุกใบยี่หร่านะฮะใส่ใบยี่หร่านะฮะ นี่นะฮะ อาหารของชาวปักใต้นะฮะ อร่อยอร่อยนะฮะ นี่นะฮะ น่ารับประทานนะฮะ นี่ฮะ ปลาดุก เนื้อฟูๆนะฮะนี่นะฮะ อร่อยอร่อยนะฮะ ส่วนประกอบต่างๆเดี๋ยวจะเขียนไว้ใต้คลิปนะฮะเพื่อนๆก็ไปชม ได้นะฮะแล้วก็ทำรับประทานได้เลยนะทีเด็ด นะนี่นะฮะ อร่อยอร่อยนะฮะ ใส่ใบยี่หร่านะฮะ มาทานกันเลยครับนี่นะครับ น้ำนี่แซ่บแซ่บแซ่บเลยนะฮะนี่นะฮะ อร่อยอร่อยฮะ แกงปลาดุกใบยี่หร่านะฮะ อร่อยอร่อยนะฮะนี่นะฮะ ส่วนประกอบเดี๋ยวจะเขียนไว้ใต้คลิปนะฮะเพื่อนๆก็ไปชมและทำรับประทานได้ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งกิ้งๆอ๋อและอย่าลืมช่วยดูเป็นกำลังใจให้ท้ายคลิปด้วยนะจ๊ะ สวัสดีสวัสดีนะครับ ไปละ กิ๊บกิ๊บ หอมกุ่นชา